One two three A T L S สวัสดีครับพวกเรา ATLAS ก็มาคอนเซ็ปต์เป๊ะครับเรามางานแฟชั่นทั้งทีเราก็ต้องเป๊ะตามคอนเซ็ปต์งานนะผม
เสื้อผ้าหน้าผมที่นี่
ที่นี่อย่างเป๊ะเออ
เรียกได้ว่าขึ้นชื่อว่า ATLAS ไม่เคยเจออะไรง่ายๆเลย
อ่าถูกต้อง
วันนี้เป็นเรียกว่ารันเวย์สูงเฉียดฟ้ากันเลยทีเดียว
อ่า
สูงไม่พอยกระดับขึ้นไปอีก
แน่นอน
เจที่กลัวความสูงก็ต้องกล้าที่สุดครับวันนี้
แล้วถามมาทำได้ไหม
ทำได้
สบายมาก
แต่มันเท่มากเลยนะแฟชั่นมากวันนี้ภาพที่จะออกมาสวยมาก
แอบเสียวหลังนิดนึง
แอบเสียวหลังนิดนึง
ก็เป็นเวทีแบบใหม่ครับว่าเราที่อยากจะเดินเพลงเป๊ะเนาะก็เป็นรันเวย์ได้เดินร่วมกับพี่โมเดลด้วยแล้วก็เพลงคู่เนี่ยก็จะได้ต้องแบบว่าหัน front สลับกันแบบสองฝั่งแล้วก็ต้องเดินขึ้นข้างบนที่ข้างหลังอาจจะรู้สึกแบบ
วิว
ใช่อยู่นิดนึงเพราะว่ามันไม่มีอะไรรองรับ
คือเต้นไปก็ต้องเช็คเพื่อนข้างๆไป แต่ว่าก็ยังอยู่ครบความปลอดภัยดีครับผม
ก็เรียกได้ว่าทำโชว์พิเศษให้กับ EMDISTRICT ครับผม ก็เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วพวกเรา
เต็มร้อยให้ล้านครับ
นี่แน่นอน
เราบอกเองครับเพราะว่า
เราต้องเออ
ไม่ให้บอกไม่ให้บอกอยู่แล้ว
ไม่เพราะตอนนี้ไล่ลบคลิปที่เต้นผิดอยู่
เออเราต้องให้กำลังใจตัวเองครับพลังงานเชิงบวก
ได้ ครับผม
แน่นอนนะ ไม่ว่าจะเป็น stage หรือรันเวย์พวกเราเป๊ะได้ตลอดอยู่แล้ว
คือไม่มีอะไรยากครับสำหรับพวกผม
เออ
คือเรียกได้ว่าถ้ามีเวทีหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมเก้าเหลี่ยมยี่สิบห้าเหลี่ยม
อย่ามาเลยดีกว่า
ทำได้
พูดแล้วนะ
แต่ขอเวลาแต่ขอเวลาซ้อม
ผลงาน ATLAS
โอ้โห
พี่เจษพี่เจษดีกว่าพี่เจษดีกว่า
เรียกว่าเงียบ
ไม่ใช่อะไรเงียบอะไรอ่ะเงียบอะไรอ่ะ
ATLAS เขาบอก ATLAS ATLAS กำลังมา ATLAS กำลังมา
มาไม่ใช่แค่วงแต่เหมือนมีเพลงกำลังจะมา
เฮ้ย ได้แล้วเหรอ
พูดได้เลยเหรอ
บอกเขา
จริงปะ
ใช่ปะ
ใช่พูดได้พูดได้
พูดได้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 ใช่ใช่ใช่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
ไม่บอกวันที่รอให้ทุกคนติดตามดูนะครับผม
อยากให้ติดตาม
ยังไม่ใกล้ครับแต่ว่าใกล้ขึ้นเรื่อย
ใกล้ขึ้นเรื่อย
อันนี้คือผมรู้เรื่องว่ามีว่ามีเพลง
รู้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 
ๆต้องมีอยู่แล้วต้องมีอยู่แล้ว
รอดูดีกว่านี่
รอดูดีกว่า
แต่แต่จะบอกว่าก็แบบทีมงานทุกคนก็ตั้งใจทำกันมากครับผมก็จะบอกว่าเป๊ะไม่ต่างจากเพลงที่เพิ่งปล่อยไปเลยครับ
คือเราเราเราจะ
step ยังไม่มาครับผม
ๆมาแล้วมาแล้วอ่ะลองพร้อมกันว่า
เฮ้ย
แอะไม่มียังยังติดตามกันไปก่อนครับผม
ก็ระหว่างนี้ก็ไปติดตามเพลงเป๊ะก่อน
อ่า
ไปดูความเป๊ะของเรากันได้นะครับ
ตอนนี้เกือบจะร้อยล้านวิวแล้วนะ
เฮ้ยเอางั้นเลย
อีกนิดเดียว
อ๋อเฟซฮอใช่ไหม ตลกครับน่ารักน้องน้องน่ารักมากแล้วก็เขาบอกว่าผมเหมือนตัวอิจฉาไม่รู้
เออ
ซึ่งเราก็เลยบอกเป็นการ
เรื่องจริงนี่
ไม่เราบอกเป็นการแสดงเพราะว่าเราค่อนข้างแบบจริงๆเป็นคนจิตใจดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็วันนั้นโทรหาไงบอกอย่าง
รู้สะใจมากเลยอ่ะโทรหาได้นะ
แต่สนิทเหมือนมากเหมือนเกิน
สนิทกัน
รู้จักกันมาก่อนรู้จักกันมาก่อน
รู้จักกันมาก่อนสนิทกันน่ารักน่ารัก
ดูแล้วเป็นไงบ้างรู้ไหมเขารู้ไหมว่า
เพื่อนเพื่อนรู้ตั้งแต่
รู้ตั้งแต่ขึ้น
ไล่ผมอ่ะ
ใช่
เอาจริงๆผมนั่งดูแล้วผมภูมิใจในตัวเขามาก
เอาเป็นว่าไม่มีใครไม่รู้นะ
ไม่มีใครไม่รู้อะ
ใช่ผมผมรู้สึกว่าต้องต้องฝึกอีกนิดนึงให้เนียนกว่านี้เพราะอันนี้ยังเดาง่ายไปหน่อย
character มันชัดอ่ะทุกคน ได้ครับผม น่ารักครับน่ารักแฟนแฟนคลับเขาก็น่ารักมากแฟนคลับก็บอกว่าอุ้ยคือแบบคือแบบเคมีเข้ากันเลยถ้ามีซีรีส์สักเรื่องน่าจะดีนะอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ
เขาพูดเหรอได้ได้เขาพูดเหรอได้แล้วผู้จัดก็สามารถติดต่อ
ร่วมกันร่วมกันกับ
ได้ทั้งหมดเลยครับผมเพราะว่าเราคิดว่าเราสามารถปรับตัวได้กับสถานการณ์
จะแยกวงแล้วเลย
เอ่อจากนั้นก็จะตรงไป
เฮ้ยเหรอ
เรียกว่าร่วมงานอะไรกัน
แต่เล่นเป็นคนรับใช้ท่านหนึ่งนะ
ถูกต้องครับ
Happy birthday
อยากได้ยินเสียง Happy birthday ของ ATLAS หน่อย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เป็นวันเกิดที่ grand มาก
ใช่
ใช่
ออกสื่อเลยก็ได้
เลือกได้ก็อยากจะมีแบบนี้บ้าง
เออ
เพราะฉะนั้น
อ่ะครับผมก็วันเกิดปีนี้นะครับครบรอบ ยี่สิบสอง ปีของพี่อ้อนนะ
ครับ
ก็ขอให้น้องมีความสุขได้ทำในสิ่งที่น้องอยากทำแล้วก็ยิ้มเยอะๆเอ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ แล้วก็เอ่อได้กินอะไรอร่อยๆบ้างเป็นน้องที่น่ารักของพี่อย่างนี้ต่อไปครับผม
อวยพรตัวเองนะ
อ่ะอวยพรตัวเอง
ขอให้มิวออนหล่อๆขึ้นเยอะๆนะครับ
รอแล้ว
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 เออขอบคุณครับ ขอขอให้ขอให้ทุกคนรัก ATLAS ไปเรื่อยๆเยอะๆขึ้นเลยครับ
ติดตามเป็นไลฟ์หน่อยดีกว่าครับพี่
ได้เลยครับ ก็ผมเป็นเจ้าของวันเกิดเพราะฉะนั้นผมจะพูดออกสื่อวันนี้ว่าขอฝากติดตาม ATLAS ด้วยนะครับผมก็เอ่อ Official ATLAS นะครับผมทุกแพลตฟอร์มครับก็
ตารางงานตารางงาน
ติดตามได้ตารางงานนะครับผมสามารถกดในไฮไลท์ใน story ได้ครับ
ส่วนเพลงนะครับ เพลงล่าสุดของเราคือเป๊ะ ATLAS นะครับผม แล้วก็อย่างที่พูดไปนะครับ จะมีเพลงใหม่ปล่อยใกล้ๆนะครับ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตาม รอ detail นะครับบอกเลยว่าเพลงเนี้ยเลิศมากๆครับ
และและและ
แล้วก็สำหรับพฤษภาปีหน้านะครับพฤษภาปีหน้าก็ฝากเอ่อโอลิมป๊อปด้วยนะครับผม
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้ามปีเลยเหรอ
นี่ไง
เอาปีนี้ก่อนไหม
ปีนี้ครับอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะครับผมคอนค่าย เอ็กโอ
สองสิงหาสองสิงหา
สองสิงหานะครับ
ฝากติดตามพูดเลยว่าทุกคนน่าจะ happy มีความสุขใครที่ติดตามพวกเรามานานก็อาจจะได้เห็นอะไรที่สุดยอด
ใช่เพราะเพราะว่าปีนี้มาในธีม multiverse
เมาเลย
ใช่ไหม
มาพอ
อ๋อ multiverse
Multiverse multiverse
อ๋อโอเคครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
Welcome to Star Society.